สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเจ็บใจวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ชมที่เคยเข้าไปชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์จะต้องเคยโดนเขาทำให้เจ็บใจมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับเพราะขณะที่ท่านผู้ชมกำลังดูหนังอยู่ดีๆนะครับก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แทนที่เขาจะกดวางนะครับเขากลับรับโทรศัพท์แล้วก็พูดคุยกับปลายสายหน้าตาเฉยเลยนะครับวันนี้เขาอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับ
สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์ครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับคุณสัง
ครับผมคุณสมศักดิ์นะครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าก่อนที่พี่จะมาอัดรายการเนี่ยพี่ไปดูหนังมาเหรอครับ
อ๋อใช่ครับ สนุกมากเลย
เปิดโทรศัพท์ไว้ตลอดเรื่องหรือเปล่าครับ
ซื้อมาถ้าไม่เปิดก็ไม่รู้จะซื้อมาหาอะไรนะครับ
อ๋อเออเออจริงด้วยนะ
เฮ้
<laughs> จริงด้วยแล้วแล้วมันดังบ้างไหมฮะตอนดูอยู่
ถ้าเขาโทรเข้ามามันก็ต้องดังสิคุณปะโถเอ้ยทำไมถามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ พี่ พี่พูดถูกนะถ้าโทรมาก็ต้องดังสินะอืมแล้วเคยเป็นเปิดเป็นระบบสั่นได้ไหมฮะ
เออ ใช่ อ่าอันนี้เคยลองเหมือนกันนะ
เออ เออ
ก็แต่ว่ามันไม่ค่อยรู้สึกอะครับ
ไม่รู้สึกเหรอฮะ
มันมันยังไงไม่
มันมันด้านมันด้านหรือไง
ฮะ
มันด้านมันด้าน
อะไรนะ
หน้า
ฮะ
อันหมายถึงว่าหน้าหน้าขาพี่หน้าขาพี่เนี่ยมันมันด้านใช่ไหม
เออใช่เออสงสัย
ใช่ไหมเพราะว่าพี่เอาเอาโทรศัพท์ไว้ตรงไหนมือถือไว้ตรงกระเป๋ากางเกงใช่ไหม
ใช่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 
พอกระเป๋ากางเกงมันก็อยู่ตรงหน้าขาใช่ไหมพอพอหน้าขามันด้านเนี่ย
อ่า มัน มันสั่นไงมันโทรเข้ามา
หน้าขามันด้านมันสั่นปุ๊บ
อ่า
มันก็ไม่รู้สึกกันสิใช่ไหม
ไม่รู้สึก เออสงสัยมันต้องมันต้องแรงกว่านี้นะ
เออ ต้องแรงกว่านั้นอืม
มันมันอาจจะต้องเป็นระบบกระเทือนหรือเปล่าเนี่ย
เออกระทืบ
ฮะฮะ อะอะอะไรนะ
ระบบระบบกระกระเทือนผมพูดผมพูดอะไรกระเทือน
เออ ก็ก็เออ
ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับต้องเป็นระบบกระเทือนนะครับ
เออใช่ใช่ใช่
เพราะว่าสั่นมันไม่พอมันต้องกระกระเทือนกระเทือน
มันต้องแรงๆไงแรง
พี่เคยเห็นไหมเวลาเวลาเข้าไปในโรงหนังแล้วเนี่ยมันจะมีแบบขึ้นว่าเอ้ยโปรดปิดเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดมือถือนี่ห้ามเปิดเนี่ยมีเคยเห็นไหมป้ายพวกนี้เตือนไว้
ๆมีด้วยเหรอเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยทำไมผมไม่เคยเห็นเลยอะ
ไม่เคยเห็นเลย
สงสัยคุยโทรศัพท์อยู่แน่ๆเลยอะ
โอ้โหคุยตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> พี่ครับพี่คิดว่าเวลาที่พี่โทรศัพท์พี่คุยอะไรในโรงหนังเนี่ยมันรบกวนคนอื่นไหมครับ
จริงๆเนี่ยผมว่าคุณควรจะต้องว่าคนที่เขาโทรมาหาผมเนี่ยเพราะว่าผมไม่เคยโทรหาใครเลยนะมีแต่คนโทรเข้ามาหาผมอะผมก็เลยต้องรับไง
อ่ะ อ๋อเหรอเออจริงด้วย คุณพี่ไม่ผิดว่างั้นเถอะ
อ่ะผมจะผิดได้ยังไงล่ะคุณก็เขาโทรมาผมก็ต้องรับไง
คนโทรมาเนี่ยผิด
โอ้โหผิดผิดเต็มประตูร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืมเพราะพี่ไม่เคยโทรออกไปเลย
ใช่เขาโทรมาหา
ก็จริงของพี่นะพี่ก็อยู่เฉยๆอยู่
อ่า
<laughs> พี่ต้องต้องติดต่อสื่อสารอะไรตลอดเวลาเลยเหรอครับเนี่ย
อันนี้มันแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ธุระเยอะมาก
อืม
มันต้องมีทั้งติดมีทั้งต่อมันก็เลยต้องมันต้องใช้โทรศัพท์นะ
อืม เป็นโรคติดต่อว่างั้นอ่ะ
ฮะ
เป็นโรคติดต่อไงครับพี่โรคติดต่อสื่อสารต้องพูดคุยติดต่อสื่อสารใช่ไหมฮะ
เอ อใช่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 
เออ
มันธุระเยอะนะ
ธุระเยอะใช่ไหมพี่อ่ะสมมุติเปิดก็ได้อ่ะอ่ะแต่ถ้าเปิดแล้วพอมันดังแล้วเนี่ยพี่กดวางได้ไหมฮะ
น้องรู้จักคำว่ามารยาทไหมเนี่ย
มารยาท
เวลาคนเขาโทรมาหาเราเนี่ย
เออ
แล้วเราไปกดวางไม่รับเขาเนี่ยนะ มันเสียมารยาทอย่างแรงเลยนะคุณ
โอ้โห โอ้โห
เออคุณนี่
พี่ก็เลยบอกว่าพี่มีมารยาท
อ้าวก็
ใช่ไหมฮะ
มันใช่เลยผมรับโทรศัพท์ทุกคนเลยอ่ะ
พี่นะมีมารยาทแล้วที่โทรศัพท์ในโรงหนังเสียงดังๆดังแล้วโทรคุยกันเสียงดังนี่มีมารยาทเหรอฮะ
เอ มีเปล่าวะ
ยังต้องนึกนะฮะยังต้องนึกนะครับ
มีไหมเนี่ย
ไม่มีพี่พูดสิ ไม่ไม่มีมาไม่มีมารยา
ไม่ไม่มีมา มาละเฮ้ย คุณมาเฮ้ยผมพูดตามคุณทำไมเนี่ยฮะ
เอางี้พี่มารยาทอาจจะไม่รู้จักรู้จักคำว่าเกรงใจไหมครับพี่
เฮ้ยเกรงใจอะรู้จักเลยเอ้ยมันเป็นเพลงดังเลยนะ
อืมอ่ะรู้จักแล้วโอ้ อ๋อเหรอ
ไม่เอานะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจเออสิบปีเลยโอ้โหรู้จอนนี่หลุยนี่นะนี่จะเล่าให้ฟังนะเทปชุดนี้ออกใหม่ๆนะแฟนรีบโทรมาบอกให้ซื้อเลย
อ๋อโอ้ดังสมัยก่อนหลายปีแล้ว จอห์นนี่หลุย เออ เออ ครับ เออเออ
พี่ซื้อเทปชุดนี้ให้หน่อยนะไม่เอานะเกรงใจนะแล้วก็แถมให้ร้องให้ฟังด้วยนะเลยร้องให้ฟังอย่าเลยไม่เอานะเกรงใจ
เออ ร้อยฟังด้วย เออ เออ ฮะ
ไม่เอานะเกรงใจอยู่ในโรงหนัง
ตอนนั้นพี่อยู่ไหนฮะ อ่าแล้วแฟนอยู่ไหนครับ
แฟนก็ดูหนังอยู่โรงไง
แฟนอยู่อีกโรงหนึ่งสมกันมากเลยนะฮะคู่นี้นะครับและเขาคู่นี้แหละที่ทำให้เรา
ฮัลโหลฮัลโหลอ่าจ้าจ้า อ๋อร้องเพลงเหรอได้ได้ได้มีดวงใจหนึ่งดวง
ทำให้เรา โอ้โห
จะมอบให้เธอ
พี่พี่ครับพี่ครับ
ไว้ครอบฮะ
ฮะอัดรายการอยู่ครับพี่
อ๋อรายการอยู่จ้านี่รายการอยู่จ้าจ้า
อ่าใช่อัดรายการอยู่คุยคุย
คุยได้คุยได้เออเออเออ
คุยไม่ได้ฮะอัดรายการอยู่ครับพี่
คุยได้ อ๋อนี่ ว่าจะให้ไปตอนนี้เลยเหรอเออได้ได้ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ที่ไหนอ๋อกำลังจะไปดูหนังเลยใช่ไหมเอองั้นเดี๋ยวพอเข้าไปถึงโรงหนังแล้วโทรหาอีกทีนะจ๊ะโอ้ไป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 อาจารย์เดี๋ยวเจอกันจ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้โห ฮะ เข้าไปในโรงแล้วโทรหากันอีกทีนะครับท่านผู้ชมครับบุคคลอย่างนี้แหละครับที่ทำให้เราเจ็บใจอยู่บ่อยๆนะครับเจอเขาเมื่อไหร่ก็ตักเตือนเขาด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีเรื่องที่ทำให้เจ็บใจกันอีกวันนี้สวัสดีครับ